สวัสดีครับพี่ทุกท่านนะวันนี้เราก็พบกันนะครับกับช่องของมงคลพระเครื่องนะครับกับพระบ้านๆนะครับ พบกันใน EP ที่ 5 นะครับและเราก็ขอยินดีนะครับต้อนรับทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่านะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับและเราก็ขอฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด EP ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็เบอร์โทรนะครับ0861223935นะครับหรือว่าจะเป็น ID Line ก็0861223935 เช่นกันนะครับ ทั้ง2ช่องทางนะครับ2ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้เราก็เปิดด้วยราคานะครับ400 บาทถ้วนนะครับทุกรายการส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับทุกรายการเลย มาพบกันรายการที่1เลยนะครับ มาดูรายการที่1นะรายการที่1นะครับหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะพี่ยัน5นะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับดูเส้นคมๆอย่างนี้เลยพี่ ดูนะพี่นะ ปี2469นะพี่นะ ดูสวยๆอย่างนี้เลยพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะ รายการนี้พี่400นะครับ400นะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่ ดูสวยๆอย่างนี้เลย400ส่งฟรีนะครับ มีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลย นะ ทักหาได้เลยนะครับ0861223935นะครับ เรายินดีแบ่งปันนะพี่แบ่งปันไปนะพี่400 400โทรก่อนได้ก่อนนะพี่นะ โทรได้เลยนะครับ0861223935นะพี่นะ นี่ครับ2469นะพี่ ดู สวยๆเลย400นะพี่รายการที่1นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูรายการที่2นะพี่นะ รายการที่2นะพี่สวยงามนะครับหลวงปู่ไข่นะพี่หลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนนะครับ ปี2515นะครับห่วงเชื่อมนะพี่ เนื้อทองแดง สวยๆอย่างนี้เลยพี่ สวยๆอย่างนี้เลยมาดูพี่ ห่วงเชื่อมนะพี่ห่วงเชื่อม สวยๆอย่างนี้เลย ห่วงเชื่อม400นะพี่ราคาแบ่งปันนะพี่นะราคาแบ่งปัน400 บาท นะพี่นะ ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะพี่ ทักขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ Line ID 0861223935 นะพี่ พิมพ์เบอร์โทรไปขึ้นเลย สวยงามนะพี่นะ ดูขอบข้าง แจ๋วๆอย่างนี้เลย ดูด้านหลังนะพี่ด้านหลังเรียบนะห่วงเชื่อมนะพี่นะเห็นห่วง ห่วงเชื่อมสวยๆอย่างนี้เลยพี่400ครับรายการที่2พี่หลวงปู่ไข่ นะพี่นะหลวงปู่ไข่สวยงามนะปี15นะห่วงเชื่อมพี่มาดูรายการที่3นะ รายการที่3นะครับ เอาละ หลวงพ่อสุดนะพี่วัดกาหลงนะพี่วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครนะพี่ปี2522นะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยงามๆอย่างนี้เลย นะพี่นะ สวยๆเลย หลวงพ่อสุดวัดกาหลง สวยๆเลยพี่ ปี2522ดูปี2522สวยมากพี่ ราคาแบ่งปันนะพี่เช่นเคยทุกรายการ400ทักได้เลยนะครับ รุ่นมาตาปิตุภูมินะพี่นะ มาตาปิตุภูมินะพี่นะ สวยงามนะ400พี่หลวงพ่อสุดนะรายการนี้ หลวงพ่อสุดเอาดูรายการที่4นะพี่นะ รายการที่4หลวงพ่อสังนะพี่วัด วัวหลุมนะพี่ หลวงพ่อสังวัดวัวหลุมนะพี่นะ สวยๆนะพี่นะ หลวงพ่อสังวัดวัวหลุม ข้างหลังสวยปี2480นะพี่2480ดูพี่อย่างสวย นี่เลยพี่ นะดูเกษาสวยคมมากนะพี่คมมากเลยนะ400พี่ท่านไหนสนใจนะทักได้เลยนะครับทักได้เลย นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยพี่ ดูด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังคมมากเลยนะพี่นะ2480นะพี่ เหรียญนี้400พี่ราคาแบ่งปันพี่ท่านไหนอยากแบ่งปันนะครับทักมาได้เลย0861223935นะครับเอามาดูรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่5สมเด็จนะพี่นะ สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะพี่นะ สวยๆเลย นะครับ สวยๆงามๆไปดูรอยยุบรอยย่นกันดีกว่า สวยๆอย่างนี้เลยพี่ นี่เนื้อลงยานะพี่ปิดทองลงยานะ เนื้อสวยๆอย่างนี้เลยพี่ นะ400 เก่าๆอย่างนี้เลยพี่ พี่ท่านไหนสนใจนะครับทักได้เลย นะครับทักได้เลยนะครับ400พี่ท่านไหนอยากแบ่งปันนะพี่นะ โทรมาได้เลย0861223935นะพี่ สวยๆงามๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อ ปิดทองนะพี่ลงยาปิดทองนะ ดูด้านหลังนะพี่นะ สวยๆเลยแบ่งปันพี่400ราคานี้นะพี่400สวยๆ มาดูสมเด็จนะพี่นะ อันนี้เกตจะเอียงนะพี่ ผมก็ ไม่รู้ที่มานะพี่นะ ดูเนื้อกันพี่ดูเนื้อตุบๆตับๆกันดีกว่า เนื้อสวยๆตุบๆตับๆ เก่าๆอย่างนี้เลยพี่ ตุบๆตับๆรอยยุบรอยย่นนะพี่นะ โอ้โห นี่รอยยุบรอยย่นนะ ทั่วทั้งองค์นะพี่นะ โอ้โห นี่เกตจะเอียงนะพี่นะ ดูโอ้โหดู ยุบยุบอย่างนี้เลยพี่ยุบยุบอย่างนี้เลย ยุบยุบอย่างนี้เลย ทั้งองค์ โอ้สวยๆเลยพี่สวยๆเลย ยุบยุบเลยพี่ยุบยุบเลย ดูเนื้อ ยุบยุบย่นย่นอย่างนี้นะพี่400พี่ท่านไหนอยากแบ่งปันนะครับโทรมาเลย0861223935หรือจะเก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลานนะพี่หรือจะเอาไปใช้นะครับก็พุทธคุณ ครอบจักรวาลนะพี่นะค้าขายนะครับร่ำรวยแน่นอนนะครับเดินทางก็ปลอดภัยนะพี่นะ เรื่องหนังเหนียวก็ไม่แพ้ นะครับเกจิ ท่านไหนมาดูนะพี่รายการต่อไปรายการที่7 เป็นไงพี่เนื้อเก่าๆเนื้อผุๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อผุๆเก่าๆนะฉ่ำๆอย่างนี้เลย โอ้โหพี่ งามๆเลยนะ งามๆเลยฮะ สวยๆอย่างนี้เลย นะยุบยุบย่นย่นนะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยพี่อ่ะ400พี่ราคาแบ่งปันนะ ดูด้านข้างพี่รอยยุบรอยย่นนะ มวลสารนะ จัดเต็มนะเต็มคาราเบลนะพี่นะ โอ้โหสวยๆอย่างนี้เลยพี่ จัดเต็มคาราเบลนะพี่นะ จัดเต็มคาราเบลเลย รอยยุบรอยย่นนะพี่ดู นี่ รอยยุบรอยย่น สวยๆอย่างนี้เลยพี่400ราคาแบ่งปันนะพี่นะ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตมีราคาแน่นอนนะครับหรือจะเอาไว้ใช้นะพี่เดินทางก็ปลอดภัยนะพี่ค้าขายก็ร่ำรวยนะ อ่ะมาดูรายการที่8ค้าขายก็ร่ำรวยนะครับหนังเหนียวก็พุทธคุณก็มาเต็มนะครับครอบจักรวาล นะพี่นะ ขออนุญาตนะพี่นะขยับไฟ พุทธคุณก็มาเต็มนะพี่นะอ่ะ โอ้โห เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยพี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูเกศ ดูเนื้อพี่โอ้โห นะลงยานะพี่ปิดทองด้วย สวยๆอย่างนี้เลยพี่400พี่ท่านไหนสนใจนะครับแบ่งปันนะครับทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลย นะ0861223935นะพี่นะ ทักมาได้เลย เรายินดีแบ่งปันนะพี่นะ นะขอบนะดูขอบนะ ยุบยุบย่นย่น0861223935นะพี่นะ ทักหาได้เลยนะพี่นะ รายการที่8นะครับ400นะพี่ครับพี่ ทักหาได้เลย0861223935นะพี่นะดูรายการต่อไปครับรายการที่9นะครับดูมวลสาร แบบแน่นๆกันดีกว่านะพี่นะ โหเป็นไงพี่ เนื้อ มวลสารแบบแน่นๆเลย มวลสารแน่นๆเลยพี่ ตุบๆตับๆยุบๆย่นๆแตกระแหงอย่างนี้ เนื้อสวยมากนะพี่นะ เนื้อผ่องแผ้วเลยพี่ บอกเลย นะสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะพี่ดูด้านข้าง <coughs> อนาคต มีราคา นะครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ สวยๆเลยพี่ เนื้อยุบยุบย่นย่นมวลสารนะพี่นะ โอ้โหเต็มเต็มเลยทียิบ มวลสารทียิบพี่ ช่ำดีจัง อ่ะ400พี่รายการที่9นะครับเนื้อสวยๆ <coughs> มาดูรายการต่อไปครับรายการที่10รายการที่10ก็สวยๆเก่าๆนะพี่นะ สวยๆเก่าๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักมาได้เลย0861223935นะพี่นะ ดูเก่าๆอย่างนี้เลยพี่ดูคราบ เก่าๆเนื้อแน่นๆนะพี่ฐานแซมนะพี่ สวยๆอย่างนี้เลย400พี่400ทักมาเลย ปิดบอกปิดนะพี่ทักก่อนได้ก่อนนะทักที่หลังได้ที่หลังนะพี่ ทักที่หลังอาจจะหมดนะพี่ ทักที่หลังไม่มีแล้วนะพี่ มาดูโอ้โห นี่ตุบๆตับๆยุบๆย่นๆนะด้านหลังนะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ ทักก่อนได้ก่อนปิดก่อนส่งก่อนนะพี่ รายการที่10สวยงามอลามแท้ มาดูรายการที่11รายการที่11นะพี่นะ ลงรัก ปิดทอง <coughs> ปิดทองนะพี่นะ เนื้อ เก่าๆผุดอย่างนี้ นะดูทองคำนะ โอ้โห อ่ะ400พี่รายการนี้สมเด็จเกศทะลุซุ้มพี่ สวยๆตึงๆเนื้อตึงๆอ๋อดูอ่ะ ยุบยุบย่นย่นนี่พี่โอ้โห ตุบตุบตับตับ อ้าวด้านหลังเป็นลายอะไรเนี่ยกนก นะผมว่าลายกนกนะ สวยๆพองๆอย่างนี้เลยพี่ อ่ะ400นะพี่400สนใจทักได้เลย 0861223935 นะครับหรือจะเป็น ID Line นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่อ่ะทักมาได้เลย 0861223935 พี่ดูรายการต่อไปเลยพี่รายการสุดท้ายของเรา สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะพรุ่งนี้เราก็มีนะพี่ อ่ะมาดูนะพี่นะ สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆัง ดูเนื้อเก่าๆอย่างนี้พี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยพี่ นะจัดไปพี่400โทรก่อนได้ก่อน โทรที่หลังไม่ได้นะครับอาจจะหมด อ่ะมาดูนะครับขอบข้าง สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ อ่ะ400พี่ทักมาได้เลย พี่ท่านไหนสนใจนะครับทักมาได้เลย400พี่ 0861223935 นะครับทักหาได้เลยนะพี่นะ อ่ะตรงนี้กำลังจะเก่านะพี่นะ แต่สวยนะพี่นะ บอกเลยสวย รายการนี้สวยงามนะพี่นะ <coughs> รายการที่12 400พี่400ทุกรายการเลยสนใจรายการไหนทักมาได้เลยนะพี่นะ 0861223935 นะพี่ หรือจะขอรูปเพิ่มเติมนะครับก็ ID Line ก็ 0861223935 นะครับมีบริการ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ <coughs> อ่ะวันนี้เราก็ครบ12รายการนะครับ <coughs> เราก็ขอนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับ พระบ้านๆนะครับในช่องของมงคลพระเครื่องนะครับเราก็ขอพี่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ